สบายดีทุกคน มื้อนี้เนาะพี่น้องเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้าเบิกนา ภาษาลาวเอิ้นว่าดุดนา ภาษาไทยเอิ้นว่าเบิกนาเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีรถอันแทรกเตอร์ อยู่อันในข้างๆงานรัฐนี่เสียงดังบืนบืนอยากนอนเว้นก็บ่ได้นอนพี่น้องหิวนอนเดี๋ยวแบบหลักไหลเสียงรถนะก็เลยแบบอยากไปถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่ง <laughs> บ่หยอกซื่อเนาะปกติบ่เคยนอนเว้นดอกพี่น้อง เคยนอนแต่ยามกลางคืนเนาะถ้านอนเว้นก็ถือว่ามื้อนั้นแบบเมื่อยที่สุดเลยนะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งรถไถนาใหญ่เนาะบ้านรัฐเอิ้นรถไถนาใหญ่แต่ว่ารถอัน รถมันน่ะชื่ออีหลีนะคือรถแทรกเตอร์ประมาณนี้แหละเดี๋ยวสิพาสาวแปรไปเบิ่งไถนาใหญ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าอัน อยู่บ้านรัฐนะพี่น้อง อ่า เขากำลังนิยม นิยมหรือว่าหยังเออนิยมนั่นแหละ เอารถไถนาน่ะมาดุดนา แบบฟ้านคันไถนาให้มันสูงอะนะ ช่วงนี้กำลังฮิตกัน เกี่ยงนารัฐนี่ก็นาสูงๆนะ เอารถไถนาใหญ่แหละยกดันดินขึ้นให้มันสูงให้มันเป็นไร่กว้างๆเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ
สบายดีทุกคน
นี่คือเหม็นเครื่องสำอาง
<laughs> ตาก็ใหม่ๆ
ไป เด้เขาหมอดรถแบบปะ เดี๋ยวแบบแบบว่าเฮาย่างเฮาย่างไปแบบนี้เชื่อบ่ว่าเจ้าของรถแทรกเตอร์เขาต้องตกใจ
เขาให้เกียรติเราส่ำใดเนาะ
อืมเขาให้เกียรติเราส่ำใด
น่ะ เราย่างมาเขาเจ้ายังมอดรถใส่
แม่น <laughs> แต่ว่าเออ เด้ฮอดแล้ว เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์คนรถขับขับรถแทรกเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิอายหรือแนวใดเนาะ
มาไหนมาอีแม่เด้
มันคือติดกำแพงวัดแท้เนี่ย ถ่ายแบบดุดแบบนี้ยามพ่อก็บ่ได้นอนแล้วเนาะนอนเว้น
หายังอะไร
มักเค็งบ่เคยกินบ่
เคยกิน
เอามากินดูลอยมักเค็งน่ะลอย
เนี่ยเป็นหนัง
อ้อแล้วทุกคน ไถนาเขาบ่รู้ว่าเขาจ้างเท่าใดเดี๋ยวเราสิไปถามเพิ่นกัน ไปขึ้นไปนั่งดูถ่ายปกคลิป ขึ้นไปได้บ่
ฮะ
ขึ้นไปได้บ่
จะขี่มา เออขี่มารถ
มันสิกล้าขึ้นนะ
มาได้คนสองนั่น
มันบ่กล้าขึ้น ให้รักลูกกัน
ฮะ
ให้ถ่ายถ่ายก่อน
มันมีบอลนั่งอยู่
อาจารย์ให้
หืม
คิดคิดเป็นอันไหหน้านั่นได้ฮะเป็นเฮกตาร์บ่
เป็นเอกสาร
เป็นเฮกตาร์เฮกตาร์แล้วเท่าไหร่
เอ่อคันจ้างกัน เฮ็ดให้นาบ่
เออ
เล็กตา คือจะเว้ากันว่าเป็นคือจะเป็นให้นะ
เป็นไฮบ่
ส่วนมากก็บ่ได้เว้าเฮ็ดเฮกตาร์ดอก
บ่ได้เป็นแมตบ่
บ่
เออ
อ่าเป็นเฮกตาร์มันเป็นเป็นเป็นให้เฮาตีราคาเป็นให้ไปโลด
ให้เท่าใดซะ
เออคือนั่นนี่ให้สี่พัน
สี่พันบาทนี่นะ
โดย
มาความกว้างเท่าใดวะนี่วะประมาณเท่าใดวะ
จักข้อยก็บ่ได้แทกมีแต่แน่เอาตอนนั้น
แน่เอาส่ำใดวะ
มีแต่แน่เอาเด้อ
สี่พันได้นี่นะ สี่พันบาทเลยพี่น้องเขาจะเอาคุดคุดสะคุดคุดไหนาซ้ำ
มันมีต้นไม้หลายบ่ซั่นนะ
เขาไม่มีต้นไม้หลายเลยแต่แพงอยู่
ต้นไม้หลายมันก็แพงขึ้นเฮาเพราะว่าเอาเอาเอาต้นไม้ออกเด้
อืม
อันนี้มันมีต้นใหม่
อันนี้มันบ่มีต้นไม้มีสองต้นหนึ่งเนาะ
โดย
สี่พันบาทพี่น้องคอมเมนต์มาดูว่าราคามันต่างกันบ่แล้วคิดว่าต่างกันอยู่ไทยเพราะว่าเสื้อบ่ว่ารถแทรกเตอร์อยู่พี่นะอยู่บ้านรัฐบ่มีแต่คันนะพี่น้องมีแต่คันเดียวคันนี้มาแต่บ้านได้บ่
นั่งฟัง
มาให้ปังเพราะว่าในเมืองสองคอนเขามีจากจากรถคันจะคันว่ารถเนี่ย
จักรถโอ้โห
บ่ฮู้คือกันเนาะ
หลายเติบอยู่
เขาประมาณสี่ห้าคัน
ฮอดแล้ว
เออเพราะว่าพวกที่เขามีรถจกเนี่ยเนาะ
โดย
เจ้าเอิ้นขึ้นรถนั่นพี่น้องแต่ว่าลาดบ่กล้าขึ้นน้องเนาะเพราะว่าย้านบ่ได้ย้านรถหรอกย้านคน
มานั่งท่าอยู่เทิงนี่ก็ได้
ฮะขอยบ่กล้านั่ง
ท่าอยู่ อย่ามาตั้งไว้นี่
ฮะ กว้างอยู่นะพี่น้องให้นา แต่เราว่าใครก็คอมเมนต์มาได้เนาะพี่น้องว่าอันเวลาเราดุดนานานาดินตัวนี้ออกแล้วเขามันสิงามคือเก่าบ่เพราะว่าปกติแล้วนาดินตัวนี้มันสิตื้นกว่าเด้แต่ว่าพอเวลาเราดุดออกไปแล้วมันสิเป็นอันดินที่มันแบบมันเลิกลงอะนะแล้วมันสิเป็นดินเหนียวทางลุ่มมันนะ แต่หน้ารัดนะ อันดุดดินดินดุดดุดดินทางหนาทางเทิงออกเป็นดินเหนียวแล้วมันสิล่ม ล่มลงมันสิล่มแล้วมันสิมีบักหินแห่แบบเนี้ย มันบ่ เป็นบักหินแล้วนี่ เป็นหินแห่ หินแห่มีแต่หมักหินแต่ลัดคิดว่าถ้าเฮาดุดหนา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 ดินทั้งเทิงออกแล้วเขามันบ่อยากงาม ความคิดส่วนโตเด้ แต่ถ้าแบบเฮาดุดออกแล้วแล้วเฮาเอาขี้แกบมาใส่กับเขาก็งามคือเก่าแล้วเนาะทุกคน ถ้าเหยียบมันมันเพียงนี่เนาะเราว่าดุดตั้งแต่เช้าเอ้ยดุดตอนประมาณสวยๆจนจนตอนนี้จนประมาณ บ่ายสามโมงแล้วประจักยังบ่แล้วอยู่ ให้ละสี่พันเนาะเขาคิดเป็นให้ ดุดตั้งแต่เฮิงนะ แปดแหลนน้ำลัง จะขึ้นมายังพี่น้องเอื้อนมานำกับมานำ กว้างเติบเนาะซ้ำก็ให้หน้าเฮาแล้วเนาะไปเนาะ อันนี้มาเหยียบให้มันเพียงกัน เขาว่าเอาขี้เกียจมาใส่มันก็งาม แต่เราก็บ่แน่ใจว่ามันสิงามคือก็ว่าบ่ ราคารถอันนี้อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ฝั่งไทยราคาใดพี่น้อง บ้านรัฐนะบอกก็ว่ามันมีอยู่ล้านสองกับล้านห้า เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เจ้าของรถเนาะว่าราคาเท่าใดจักไม่จักใดเจ้าของรถอิหยังทำเนี่ย
ไก่บ่
แม่นบ่ ไก่อิหยังเขาคือเอาไก่มานำ
อยากไปต้องไปหาอีพ่อบ่จ๊ะ
เอาไว้ขายกินบ่ไก่อันนี้ไป
เราไปหาอีพ่อบ่จ๊ะ
ทำคลิปไปอันนี้จะเอามาไกลๆ
เออ เดี๋ยวกันซนบ่
ให้มาขายเราก็
ทางไทยมันทางล่าง
มาเบิ่งมาเบิ่งมาไกลหน้านะเบิ่งอยู่ทางหลัง
เพิ่งทางหนา
ทางหนา สูงเพียงปี ไอ้ยังหูความสูงหลัดแต่เบิ่งรถไถตีนรถไถเนี่ย
ติดรถไถ
เอาไม่สองหมากหนึ่ง นะสองหมาก
เออมันก็มีสองหมากมึงเนาะ
เออมันเลิกแรงไทยลงมาแห่งกันเลิกเนาะ คือเราอะสำนีพอดีแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ที่ว่าจังใด มันไทยลงไปมันยังมีแต่มักหิน อืมเราก็กวดขึ้นมาก รุดให้มันคันแท่หน้ามันสูงขึ้นเนาะ
อ่ะ
แม่นบ่
ลูกแสดงผลของผลมันเรา
คันคันแท่หน้าสูงๆแบบนี้น่ะเวลาอันเฮาอัน เวลาน้ำมาหลายๆนั่นบ่มีทางสิขาดเนาะไปเนาะ
ลุกไปตั้งผุดเดี๋ยวตั้งผุดต่ำ
อืม อืม หน้ามันหน้าติดวัดพี่น้อง ใกล้ๆกับวัด เอาหลากหลากไปพุด เดี๋ยวเขาดึงแกไปพุดเลย บ่อันรถรถในเท่าใดว่าเจ้าซื้อ
นะ
รถนะเท่าใดเจ้าซื้อ
โหลดนะหกแสนบาท
หกแสนบาท
โดย
เออ ได้ได้จากงานบ่แต่ละมื้อนะ
เองแล้วโหลดนะ กะ แล้วแล้วเตรียมมือกันมือกับพี่ก่อน
เออปีหนึ่งได้หลายบ่
กะ กับคน บ่
บ่แน่นอน ราคาหกแสนบาทพี่น้องเขาบ่ฮอดล้านมันเป็นรถอันมือหนึ่งนะ
บ่มื้อนึงล้านล้านไป
มือหนึ่งล้านปลายอันนี้มันเป็นมือสองบ่
แม่นอยู่ครับ
อืม ไปเรื่อยๆบ่จ๊ะ
ไปเรื่อยมันมีงานไป
เออเอาอะมือหนึ่งก็สิสิได้แต่งานเดียวเนาะเพราะว่ามือเบิดมือก็จนสิค่ำแล้วเนาะ หรือว่ามันเป็นบางบ่อนบ่
ทำงานให้นานน่ะได้หลาย
เออ
งานใหม่นะ
ถ้าเป็นอันป่าไม้นะมันสิช้าเนาะเพอมันขุดยาก อันนี้แบบเขาจ้างเขามาขับรถไถบ่ เท่าใดหาจ้างเขา
หมื่นปลาย
เดือนละหมื่น
หมื่นกว่าหมื่นห้า
หมื่นหาต่อเดือนนี่ เออคนงานรับจ้างเดือนละหมื่นหา หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแบบขับรถอย่างเดียวบ่
ครับ
เออ ข้าวอย่างเดียวแบบถ้าอยากกินข้าวก็ต้มไก่ให้กินได้ เออเดือนละหมื่นหาเนาะก็เดียวว่าเจ้าขับเองเจ้าก็เป็นคนหางานบ่แบบนี้เขาติดต่อมา
ครับทำนั้นก็ เออครับ
เพิ่นเขาเมื่อย
ครับรถดำจกหนองอันนี้มีแต่มันบ่เฮ็ด เขาเฮ็ดงานรถ
เออ เออ ถ้าจกน้องเด้อค่ะเขาจ้างเขาได้บ่รถจกนะ
แล้วแต่น้องคันน้องละหมื่นก็ได้สองหมื่นหมื่นห้า
ถ้ามันยังให้มันกว้างออกคือแบบนี้เดี๋ยวใส่เดี๋ยวทางหลังเจ้านี่ให้มันกว้างแบบนี้นะ
กว้างอันนี้ว่าเดินน้องใหญ่นะ
มันใหญ่บ่
แม่น
อันกว้างซ้ำนี้บ่เท่าใดเจ้าวะ สมมุติว่าแบบเฮาแบบแบบว่าขุดให้มันกว้างแต่ว่าปกติมันเป็นหนองแล้วพอหนองข่อยอยู่ในหันน่ะมันหอมอยากขุดออกอีก
อย่าพูดน้องเอาอีก
เออ
ก็
คำสั่ง
เบิ่งให้เพิ่นไปเบิ่งก่อนให้เพิ่นไปอั่น
อ๋อไปเบิ่งไป
เออ
ราคาอีกเยอะ
เบิ่งก่อนว่ามันเป็นอะไรแต่ว่ามันมีต้นไม้หลายบ่
แล้วแต่
เออเราอยากขุดหนองออกอีกพี่น้องเพราะว่ามันหอมอะนะมันหอมก็หมายถึงว่ามันบ่กว้างเวลาขุดให้เฮาปล่อยปลาเฮาเฮาขุดออกแล้วแล้วเฮาเอารถอันนี้เกตให้มันเป็นอัน อิหยังก็เขาเอิ้นหยังก็ไป <laughs> มันเป็นแบบนี้นั่นบ่ให้มันแบบมันเป็นแบบมันบ่ให้มันเป็นคุ้มเลิกๆลงนะเฮาเกตให้มันเพียงกันนะ เดี๋ยวมันเป็นแบบน้องแบบนี้นี่นี่
บ่ให้มันเลิกลงเด้
สิเป็น
จังเฮาสิเอาสิไว้ได้
ขายก็ แล้วแต่ราราคาคือกัน
เออ แต่ว่าเฮาเอารถอันนี้ขุดเอาก็ได้บ่จ๊ะ
ได้
เออบ่ต้องเอารถแมคโครมาจกนะ
รถแมคโครนะมาตีอันนั้นเด้
มันสิเป็นคุ้มเวลาเฮาตกนะแบบขึ้นน้องบ่ได้เลยนะ คือว่าค่าจ้างก็ค่อนข้างแพงนะพี่น้องเดือนละหมื่นห้าแต่แล้วน้องผู้ขับรถเฮาก็บ่ได้สัมภาษณ์ว่าเขาเมื่อยส่ำใดหยังแบบนี้แต่ว่าสำหรับอยู่ลาวเฮาน่ะคือว่าแพงน่ะนะทุกคน เพราะมันก็ค่าจ้างเดือนละหมื่นห้าน่ะคือว่าแพงนะไปเนาะ จักสิหน้ามึนส่ำใดนะพี่น้องสัมภาษณ์ผู้บ่าวจนเขาละอาย <laughs> แล้วเราเป็นยูทูบเบอร์นะพี่น้องคันอายคันหาเฮาอายนะสิบ่มีความกล้าในการถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายทอดอิหยังต่างๆให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เนาะพี่น้องเราต้องมีความกล้าในการเว้าเราต้องเปิดกล้องมาก็เว้าได้กันแบบ หกแสนบาทพี่น้องคันนี้นะมือสองเราบ่แม่นมือหนึ่งคันมือหนึ่งก็สิประมาณล้านสองล้านห้านี่แหละแล้วแต่อันนี้แบบบ่ฮู้เนาะจอยอยู่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นมือสอง
ได้แล้วเราบอกถึงก็ได้อยู่เทิงก็
เมื่อยบ่
โอ้ยได้ได้ได้ทดสอบ
เมื่อยบ่ เมื่อยเยอะครับแต่ละมื้อ เมื่อยบ่ จะครับจักปีเหรอ ครับจักปีเหรอ
อ่า
ห้าปี
เออตั้งแต่น้อยจนใหญ่
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่อ่า ครับห้าปีจ้ะ มันมันกินน้ำมันลิตรละเท่าไหร่วันนี้เนาะ มันมันกินน้ำมันอะไรวะ เออมันก็แบบไปได้เบิดในไสกะ ไปแล้วพี่น้องปะมันคือไวกว่าเฮาวะทั้งๆที่รถไถนาเฮาสะเฮาสะ เราว่าขับตั้งแต่น้อยจนใหญ่พี่น้องปะบ่อยากเหยียบให้นาเขาเนาะ
พี่มันเป็นน้ำบริสุทธิ์ให้นาน
พี่น้องเราบอกว่าขับแต่น้อยจนใหญ่หักเงินเดือนเดือนละหมื่นห้า แต่ว่าเราตะกี้บ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะคือสิแบบเขาอาจสิเป็นญาติพี่น้องกันนั่นแหละเขาก็เลยแบบขับรถ อาจสิบ่แม่นคนงานอีหลีดอกอาจสิเป็นญาติพี่น้องกันแบบนี้แหละเสียงลาดแบบเขาน้องขาวหยังประมาณนี้แหละเท่าที่เดาดอก อ่าพี่น้องยามนี้หลายๆ หอมดี
ไอแยง
เดี๋ยวสิมาให้อันซอฟต์แวร์แล่นอ้อมมันเนาะพี่น้องว่ามันได้จักเม็ดเนาะ เราสิคำนวณให้พี่น้อง เอฟ ซี รู้เพราะว่าการที่แบบว่าไร่เป็นไร่แบบนี้นะตาเชื่อว่าพี่น้องอาจสิบ่เข้าใจดอกเพราะว่าเป็นไร่แนมเห็นแต่ในคลิปเนาะ
ลดหุ่น
<laughs> ก็ต้องแบบ อ่า อิหยังอะ แทกเม็ดวัดแทกด้วยเม็ดเนาะมันจั่งสิรู้ว่าความกว้างส่ำใด จั่งสิได้เข้าใจเนาะเนี่ยพี่น้อง ได้ไร่นาแต่ว่าอันต้นไม้ต้นนี้สิได้ตัดถิ้มเนาะ <laughs> เพราะว่าเขาตีออกจนเบิดนะต้นพริกนะ รถอันนี้ก็บ่ต่างหยังกับรถอันแทรก แทรกเตอร์กับอันรถจกนะคันมันมานะต้นไม้มุ่นเบิด แต่ดีนาลัดนะลัดอันดุดเบิดแล้ว ยังเหลือแต่อันป่า คือสิบ่ได้ขุดอีกแล้วลัดบ่ให้ขุดดอกค่ะอีพ่ออยากขุดลัดเสียดายต้นไม้พี่น้องเวลารถพวกนี้มาต้นไม้มันสิแบบเขาสิเตะๆๆๆๆออกเบิดแล้วนะสิบ่เหลือหยัง ส่ำนั้นแหละ
ว่าเอาคนสามคนเลือกเอารถ
เบิดมื้อละจักลิตรบ่น้ำมัน ครับแบบว่าดุดดุดดุดเบิดไร่หนึ่งน่ะเบิดจักลิตร
เมื่อใดหนึ่งนี้
เออ
คำนวณบ่ได้
เบิดหลาย
บ่หลาย
เบิดน้ำมันเนาะ
เมื่อควรเขามาสองตุก
จักจักจักลิตรนี่นะ
สาวลิตร จะสาว
บาดเบิดแปดสิบลิตรเอ้ยบ่แม่นสี่สิบ <laughs> โอ้ย
เมตรสี่สิบลิตร โอ้ ย สาวก็จื้อมาได้
เบิดสี่สิบลิตรพี่น้อง ลิตรละเท่าใดฮะ ลิตรเท่าใดน้ำมัน
ลิตรละอืมสามสิบกว่าบาทเนี่ยว่าอย่างนี้
เออสามสิบกว่าบาทประมาณสามสิบกว่าบาท เบิดเบิดเบิดสี่สิบลิตร
เอาลงถูกกัน
หมุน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  หมุนเบิดคันแทนาเขาน่ะ เนี่ยพี่น้องรถไปแล้วลัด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 ก็เลยลัดคิดว่าลัดสิคำนวณแบบความกว้างนะพี่น้องแต่ลัดคำนวณบ่ได้เนาะ นี่แหละความกว้างเบิ่งในตาเรานะพี่น้องว่ามันกว้างส่ำใด อืม มันแจวัดนะ เพราะว่านาติดวัดเด้ เรือนลัดก็ยังติดวัดอันนี้ใกล้บ้านเลยนาเนาะ ความกว้างก็สิประมาณนี้แหละแต่ความสูงนี่สูงเติบอยู่ คันลัดยืนอยู่หลุมนี่ก็สิเพียงเพียงแอวนี่ นี่แหละพี่น้องแล้วไร่แล้วนาแล้วเราก็แบบ ไผมีเงินก็แบบขุดเพิ่มนะพี่น้องขยายแบบให้มันให้ใหญ่กว่าเก่าเพราะว่ามันให้คันแทนาน้อยหลายมันก็แบบ ดำข้าวมันดำได้น้อยเด้ลัดยังจื้อได้เนาะพี่น้องอันแต่ก่อนนะถ้าสิได้กินซี้นงัวน่ะคืออีพ่อเลาสิไปอั่นป้านคันแทนาแบบว่าเขาเจ้าสิจ้างป้านคันแทนานาคันแทนาน่ะเขาเจ้าสิบ่ได้จ้างโดยเงินเขาเจ้าสิแบบเอางัวบ่ถ้านาหลายถ้านาหลายอีหลีก็เอาควายถ้านาน้อยก็เอาหมู แล้วก็แบ้เนาะต่ำลงมาลงมาแบบนี้นะคือแบบนาแบบเบิดทุ่งใหญ่ๆแบบคือนาน้าสาวแบบนี้นะเพิ่นเอางัวจ้างตอนที่ลัดยังประมาณอายุประมาณสี่ขวบนี่แหละลัดจั่งจื้อจื้อได้น้อยเดียวหนึ่งจื้อได้ว่าอีพ่อก็มาป้านแล้วก็ ฆ่างัวปันกันใส่กะต่าเมือไผเมือมันแต่ถ้าแบบว่าเขาเจ้าจ้างแล้วงัวน่ะมันโตบ่ใหญ่และคนน่ะมันหลายข้อดีคือแล้วไวข้อเสียคือได้ซี้นน้อยถ้าคนหลายนะคนหลายแบบจ้างป้านหลายๆคนมาหลายๆนะซี้นน่ะสิได้ผู้ละน้อยผู้ละน้อยแต่ว่าคันไถนาน่ะสิแล้วไวแต่ก่อนเขาเจ้าป้านแบบสามัคคีกันนะพี่น้องป้านหลายหลายคนมารวมกันป้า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 นแล้วก็แบบผู้หนึ่งก็ถ้าผู้ใดเป็นมือสังหารคือฆ่างัวแล้วก็ปันซี้นกันแต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีแล้วพี่น้องแบบนั้นนะสิมีแต่แบบนะคืออย่างเห็นนะเอารถแทรกเตอร์ แบบไถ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 แล้วก็กวาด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 ขึ้นเนาะแล้วก็เป็นคันแทนาสูงๆที่คนขึ้นบ่ได้นะลัดเองนี่ก็เวลาแบบไร่นาใหญ่ๆลัดนะเวลาอันดำแล้วแล้วแล้วขึ้นคันแทนาลัดซังจังมันสูงพี่น้องจื้อได้ตอนไปเกี่ยวข้าวอยู่ฝั่งไทยนะขึ้นคันแทนาบัดนั้นนะเพียงพี่ อยู่ไทยแฮ่งสูงเดะอยู่ลาวน่ะบ่สูงปานใดอยู่ไทยแฮ่งสูงกว่าอยู่ลาวอีกแบบขึ้นเพียงพี่ แบบ ไร่นานั่นอยู่พี้ คันแทนาอยู่พี้ อิหยังประมาณนี้นะเออลัดแบบตัวเตี้ยอยู่แล้วแล้วมันขึ้นสูงมันขึ้นบ่ได้เนาะอย่างเห็นเนาะพี่น้องผู้ใดมีเงินก็แบบจ้างรถอันแทรกเตอร์เฮามาดุดให้มันกวาดให้มันไร่ใหญ่กว่าเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่านี่นาเพิ่นติดวัดปกติบ่อนนั้นลัดสิเลี้ยงงัวตลอดเด้เด้น้ำเพิ่นว่าเพิ่นจ้างบ่ได้หลายแบบเงินเบิดเงินส่ำนั้นแหละนั่นแหละพี่น้องส่ำนี้น่ะประมาณ สี่พัน บาทเนาะเพิ่นว่าแต่เจ้าของรถเพิ่นว่าเบิดมื้อเนาะเพิ่นมาตั้งแต่อันประมาณเก้าโมงนี่แหละตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงคือสิแม่นแบบอ่าเพิ่นจ้างน่ะแบบว่าแล้วแต่เนาะพี่น้องถ้าแบบไร่นาแบบนี้เพิ่นว่ามันก็ไถง่ายแต่ถ้าไร่นาแบบมีไม้มีหยังก็แบบคือสิเหิงนั่นแหละเนาะพี่น้องเพื่อสิแล้วงานหนึ่งก็เอาแพงขึ้นนะแต่ว่าอันนี้มันแปลนเด้ทุกคนแปลนเติดนี่ไร่นาแบบนี้มันก็สิแบบไร่คันไถนามันก็สิต่ำเนาะพี่น้องไร่นามันก็สิตื้นหน้าดินมันก็สิหลายแต่ว่าอันนั้นมันก็สิแบบเลิกลงคันไถนาก็สิสูงขึ้นก็ดีแบบนี้แหละแต่อยู่ลาวก็เริ่มเดี๋ยวนี้แบบไร่นาเขาก็เจ้าก็เริ่มแบบเอารถแทรกเตอร์เกรดขึ้นให้มันสูงคันไถนาก็ให้แบบมันกว้างออกหั้นนะพื้นที่มันจั่งสิได้แบบเฮ็ดนาก็แบบแดนดำนาแดนได้หลายเด้คือแบบนี้เห็นบ่คันไถนามันสิแบบถี่ๆถี่ๆกันไร่นามันสิน้อยๆน้อยๆข้อดีข้อดีคือหยังข้อดีคือดำนาแล้วบ่เมื่อยเวลาเห็นไร่นาใหญ่ๆแบบนี้โอ้ยขี้คร้านดำมันเมื่อยมันนานแล้วก็สิว่า <laughs> นั่นแหละข้อดีคือแบบมันได้ข้าวหลายเนาะพี่น้องพื้นที่มันกว้างเด้จากที่ว่าแบบแคบๆห้อมๆมันก็กว้างขึ้นกว่าเก่าเด้นั่นแหละเนาะพี่น้องผู้ใดก็คอมเมนต์มาได้เนาะพี่น้องว่าแต่ละบ้านแต่ละซองหรือว่าแต่ละพื้นที่ของพี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแล้วว่าแต่ละบ่อนน่ะอันเขาเจ้าจ้างแพงต่างกันบ่ราคาต่างกันบ่บ้านรัฐก็นี่แหละพี่น้องที่ยังเห็นนี่ก็ สี่พัน บาทเนาะเขาเจ้าคิดเป็นไร่เด้อยู่พี่นะบ่ได้คิดเป็นอันอ่าเฮกตาร์หรือว่าเป็นไร่นะเท่าที่รัฐเห็นนี่บ่แม่นประมาณไร่หนึ่งมาจากรัฐรัฐบ่แน่ใจเนาะทุกคนเพราะว่ามันเป็นไร่บักใหญ่เด้นั่นแหละ สี่พัน บาทเนาะแต่ความรู้เล็กน้อยเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็หลายเติบมันแหละบ่แม่นเล็กน้อยดอกไปแล้วเนาะทุกคนจั่งใดก็คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้เนาะคลิปนี้บ๊ายบาย